นอกจากเครื่องประดับกายภายในภายนอกแล้ว พอหรือยังชีวิตขอนี้ยัง เห็นบ่ รักษาศีลดีอยู่แต่อาจจะหงุดหงิดไม่สบายใจอาจจะมีแม่นบ่ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องประดับใจด้วย เครื่องประดับใจคืออะไร เอา คันบ่ฮู้จักเครื่องประดับมันก็บ่จักเอามาประดับจังซี่นะคันบ่ฮู้จักเครื่องมัน เครื่องประดับกายภายในเครื่องประดับใจคืออะไร ธรรมาภรณ์จื่อไว้เด้อแยกกันเด้อโยมแม่เด้อ กายนี่วาจานี่ มีศีลเป็นเครื่องประดับ ส่วนจิตใจนั้นมีธรรมะ เป็นเครื่องประดับแยกออกจากที่นะ เข้าใจตัว ปฏิบัติพระเทศบ่เป็นจักเทื่อ ผู้ใดเทศไปจบแล้วก็สาธุมีจัก เนาะพ่อใหญ่เนาะ มันจะเป็นจังสั้นน่ะลังเทื่อกันที่ มิจัด บ่จักหยังเพิ่นว่า จังซี่นะ เอาเข้าใจเนาะธรรมาภรณ์อาภรณ์แปลว่าเครื่องประดับธรรมะ คือสิ่งที่เย็นสิ่งที่สะอาดสิ่งที่บริสุทธิ์ อันนั้นคือธรรมะสิ่งที่ถูกต้องคือธรรมะ ถ้าเอามาประดับไว้ที่ใจเลยใจก็เย็น เย็นอยู่ผู้เดียวก็เย็นสบายอยู่กับผัวกับเมียกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องก็เย็นสบายเห็นบ่ ทำงานทั้งวันเย็นสบาย เพราะมีเครื่องประดับใจด้วย เพราะฉะนั้นศีลธรรมนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ต้องคู่กันกับกายและใจชีวิตจึงจะสมบูรณ์แบบ อันนี้เว้าสั้นๆได้นี่ ธรรมะสั้นๆได้นี่ เอา อันนี้เข้าใจเลยเนาะ อาหารกายอาหารใจเครื่องประดับกายเครื่องประดับใจ บัดนี้ต่อไปสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตคืออะไรอีก นี่เห็นบ่ เฮือนนี่ คันบ่มีกับฝนตกมันก็เปียกแมนบ่นี่ แดดออกมาก็ร้อนแมนบ่ ลมมากก็บ่มีเฮือนอยู่กันยุง บัดสุอย่างบอกจังซี่ซะ เพราะฉะนั้นจำเป็นประการที่สามก็คือเรือนกาย เข้าใจตัวขาดว่าได้นะนี่ถ้าผู้ใดไม่มีบ้านไม่มีเรือนอยู่เรียกว่าคนอนาถา ชาวโลกเขาตำหนิติเตียนแม้บ้านอยู่ตัวเองก็ไม่ทำ เห็นบ่ มันจำเป็น เพราะว่าเฮือนนี่มันต้องครบถ้วนเบิดจังซี่นะ ห้องน้ำห้องส้วมที่รับรองแขกห้องพระห้องหยังแม่นเบิด โรงครัวโรงหยังอันครัวอหยังต่างๆอันนี้เพิ่นว่าเรือนกาย เหมือนร่างกายของเรานี่แหละ มันมีเบิดสุอย่างมีกระเพาะอาหารแม่นบ่ หมองเก็บ อันกินลงไปก็เดี๋ยวแล้วก็ย่อยไปอย่างต่างๆมันมีจังซี่นะมันมีทั้งของเสียมีทั้งของดี แต่ร่างกายคนเรา เฮือนเท่ากับคือกันจังซี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดพอมีบ้างติดแอร์ให้ด้วย เห็นบ่ สร้างเรือนให้กายอยู่ติดแอร์ให้กายเย็นด้วย อันนี้เพิ่นว่าเรือนกาย ทุกคนจำเป็นต้องมี เมื่อมีแล้วบัดนี้บางคนก็คฤหาสน์แมนบ่ ถ้าพระราชามากษัตริย์ก็เรียกปราสาท เห็นบ่ ราชนิเวศ มันงดงามมากวิจิตรตระการตามาก อันนี้ความจำเป็นของชีวิตประการที่สามเรือนกาย เมื่อเราดูแลร่างกายสร้างเรือนให้กายอยู่อย่างดีแล้วอย่าลืมสร้างเรือนให้ใจอยู่ด้วย เห็นบ่ ถ้ามีแต่เรือนกายติดแอร์ให้กายเย็นกายมันไม่รู้สึก ไหน มันบ่จักทีบจักแดนในร่างกายนั่น มันต้องสร้างเรือนให้ใจอยู่ด้วย เห็นบ่ ว่าเป็นเรื่องง่ายได้ญาติโยมเหมือนเรื่องชีวิตนั่น ว่าแม่นที่อยู่ไปมือใด เอาเรือนใจคืออะไรบัดนี้เอาถามโยม ถามแน่ ฮะ เอาเดี๋ยวบังกันอะไรได้บัดนี้ จังสินะ เอา คิดจักหน่อย คันบ่คิด มันลืมง่าย คันคิดบ่ออกคันมีผู้บอกมันฟังสวดปั๊บ มันจือได้โดน เอาได้ละบ่ เรือนใจคืออะไร <laughs> เอาได้หรือยัง บ่ได้ โอ้ เอา คือสิบ่ได้เว้าอันอื่นดอกก็สิเรื่องแต่นี้ก็จบแล้วก็สิเศร้าดอก <laughs> เนาะ บ่แม่นอันอื่นดอกมันสำคัญเด้อเรือนใจหมายถึงกรรมฐาน เห็นบ่ หมายถึงกรรมฐาน คนสร้างเฮือนให้เจ้าของอยู่นี่บดโลกนี่ แข่งกัน แต่เรือนใจไม่ค่อยจะเอาใจใส่ก็มี แมนบ่ ยาก อ้างแต่ยาก เห็นบ่ เมื่อใจมันขาดเรือนอยู่ ลองคิดเบิ่งเครื่องกับคนบ่มีเฮือน แดดออกกะฮ้อน ฝนตกกะเปียก แล้วมันจะอยู่อย่างไงอยู่มีความสุขหรือ มีบ่ บ่มีเห็นบ่ เรือนใจยิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นกรรมฐานนี้เราต้องปฏิบัติ อย่าไปเข้าใจว่ามันยากมันบ่ยากส่ำแนวอื่นใด เรื่องกรรมฐานนั่น แต่ว่าคนไม่เข้าใจก็เลยบอกว่ามันยาก บ่ได้เสียเวลาพร้อมบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียทอง บ่ได้เสียข้าวของหยังทั้งสิ้นกรรมฐานนั่น เด้อกรรมฐานนี่แบ่งออกเป็นสองส่วน เด้อเลื่อนใจได้นี่หนึ่งสมถกรรมฐานหรือสมถภาวนา สอง วิปัสสนากรรมฐานหรือวิปัสสนาภาวนา สองอย่างสมถะและวิปัสสนาอันนี้เป็นเรือนใจ เห็นบ่ต้องสร้างให้มันอยู่ได้ คันสร้างแล้วมันเซินอยู่ รอบโลกได้สิบอกให้ แม่นบ่ นั่งอยู่นี่ก็แม่นอยู่หั่นแล้วนั่งอยู่หั่น แต่ว่าจิตจังไปอยู่ไส หลังเถื่อมันแซ่ไปหาบาปแม่นบ่ จะหน่อยแซ่ไปหันแซ่ไปนี่นักๆก็หันกะแซ่ไปหาเลนหันเลนนี่ไปเลยได้บัดนี้ มันไม่มีเรือนอยู่เห็นบ่ จิตมันก็เลยล่อนเล่ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆเพิ่นก็เลย <sighs> เพิ่นว่า ยกตัวอย่างเช่นบางคนคันได้สร้างคนนั่น มันจังชัดเจน จังนั้นก็ จังนั้นก็ เห็นบ่ใจมันบ่มีเฮือนอยู่นั่น มันก็ไปตามเรื่องมันนั่นแหละ วันพระบ่มีมือเดียวดอก มึง บ่มื้อใดมื้อหนึ่งกูสิเอาบ่ง แต่อยู่จังซี่แหละหน้าบูดมูอยู่อีกต่างหาก ขาดเลื่อนใจเห็นบ่ จังซี่นะ เด้อฝากไว้แน่ หนึ่งแม่หยัง สมถะ สองวิปัสสนา เด้ออันนี้เรือนใจนะ การเจริญสมถะทำอย่างไร มันจึงจะ ใจจึงจะมีบ้านมีเรือนอยู่ ภาวนานะ แต่ว่าสมถะต้องใส่เวลาโดนๆจังหน่อยเด้อ ใส่เวลาโดนๆจังหน่อย สุวรรณังภาวนาพุทโธพุทโธก็ตามอื่นก็ตามต้องใช้เวลานานๆสักนิด และหาที่สงบสงบ มันจึงได้ตัวนี้ คันอยู่ในหม่องที่คนเพ่นผ่านไปไม่นี่เจริญบ่ได้ตัวนี้ ต้องหาเวลานานๆมากๆคนเลยเข้าใจแต่ตัวเดียวนี่เป็นเรือนใจ เพราะฉะนั้นข้าน้อยบ่มีเวลาดอกว่าจะอยู่จังซี่ บ่มีเวลาปฏิบัติ จริงอยู่อันนั้นเป็นเรื่องของสมถะภาวนา จังซี่นะ สรุปลงสั้นๆว่าถ้าเราเพ่งอารมณ์ใดก็ตามอันนั้นเป็นสมถะหมด สมมติว่าเฮาสิจ้องเบิ่งไฟจังซี่อันนี้อารมณ์กสิณนะ จ้องจนจิตสงบเป็นสมาธิ ก็เป็นเหตุให้เกิดเรือนใจได้ เมื่อจิตเป็นสมาธิ สัพพกิเลสน้อยใหญ่ไม่รบกวนเลยสงบระงับลงไปเลย จังสินะ เฮาสิบังท้องพองท้องยุบกระสังพองเนาะอยู่เนาะถ้าเพ่งดูเพ่งลงไปเพ่งลงไปเพ่งลงไปจ้องลงไปจ้องลงไปอันนั้นคือสมถะหมด เห็นบ่ คันพุทโธพุทโธพุทโธเพ่งบังพุทโธกะอันนั้นก็สมถะ จังสินะ อันนี้เรือนใจ ถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์นั้นๆแล้วจิตมันก็ไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น เมื่อเพื่อนแต่ว่ามันมีเฮือนใจอยู่ ถ้าหากว่าได้สำเร็จฌานเลยบัดนี้เป็นเรือนแก้วเลย พระโพธิสัตว์เจ้านี่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารเนี่ย อาศัยเรือนแก้วคือสมาธิได้แก่ฌานนี้เป็นเครื่องอยู่ เพิ่นจะมีพลังสร้างบารมี เห็นไหม บัดนี้พระพุทธเจ้าบัดนี้ก็คือกัน เรื่องสมาธิเรื่องฌานนี่หนึ่ง ฌานสมาบัติสองผลสมาบัติสามนิโรธสมาบัติเป็นเรือนใจทั้งหมดเลย อันนี้เรื่องของ การภาวนา เรื่องสมาธิ ถ้าจิตอยู่ในสมาธิว่าง่ายๆมันสุขสงบ นั่ง1 ชั่วโมงก็ไม่เจ็บไม่ปวด2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง6 ชั่วโมง12 ชั่วโมง24 ชั่วโมงก็นั่งได้ เพราะใจมันมีเรือนอยู่ เห็นบ่ ท่านเข้านิโรธสมาบัตินี่เรือนใจตัวนี้นะ ผู้ที่สำเร็จเป็นพระอนาคามีและพระอรหันต์ที่เป็นชาลาภีบุคคล 7 มื้อ 7 คืนก็อยู่ได้ ไม่ต้องลุกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นสงบอยู่อย่างนั้น เห็นบ่15 วัน 15 คืนก็ได้ ผู้มีเรือนใจเป็นอย่างนั้น อันนี้เรื่องสมถะภาวนาเด้อ ทีนี้มาฟังเรือนใจวิปัสสนาภาวนาญาติโยมทั้งหลายก่อนนอนกราบพระกี่ครั้ง3 ครั้ง มายามใดก็ถามก็ยัง3มีอยู่ นะ น่ะโยมแม่ว่า5 ครั้ง เด้อฝากไว้ทุกคนเด้อ5 ครั้งเด้อ5 เทื่อก่อนนอนใด กราบห้องพระ3 ครั้งกราบที่วัดอะไรต่างๆ3 ครั้ง แต่ก่อนนอนกราบลงที่หมอนนั่น ก่อนนอนอีหลีนั่น กราบลงที่หมอน5 ครั้ง พุทโธเมนาโถกราบหนอลงไปพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่2ธัมโมเมนาโถพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่3สังโฆเมนาโถพระสงฆ์ ทั่วประเทศ ทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่4บิดามารดาเมตตาให้ชีวิตเรามา กราบให้สนิทใจ ท่านตายไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกให้เห็นใบหน้าแววตาของพ่อกับแม่ คุณของท่านจะสมบูรณ์อยู่ในจิต กราบหนอลงไปครั้งที่5ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คู่มือคู่มือ จิตมันจะดีขึ้น ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะคุณทั้ง5 ประการนี้สมบูรณ์อยู่ในจิต จังสินะ เมื่อกราบ5 ครั้งแล้วทำยังไงต่อไปนอนหนอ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 ลงไปหัวถึงหมอนแล้วก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐานพองหนอยุบหนอพองหนออยู่หน้าท้อง สังเกตไป สังเกตไปสังเกตไปสังเกตไป เห็นบ่ มันจะหลับเวลาไหน อันนี้ จำเป็นนะสำคัญนะ มันจะหลับเวลาไหน ก่อนหลับมันเป็นอย่างไรต้องสำเนียกนะแต่อย่าไปจ้องนะฝากเด้อ อย่าไปจ้อง บ่แม่นซ้อมเบิ่งมันสิหลับยามใดบ่แม่น เด้อ สังเกตดูเฉยๆว่าพองหนอยุบหนออาการพองยุบมันเร็วขึ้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 นหลับปุ๊บลงไป สังเกตตรงนั้น หลับมันนั่น หรือถ้างั้นก็มันอาจจะแน่นเข้าแน่นเข้าหายใจฝืดๆหรืออาจแน่นๆอย่าไปถอนหายใจ กำหนดแน่นหนอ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 ลงไปมันขาดวุบลงไปมันดับลงไปตอนไหน สังเกต หรือ เวลาพองหนอยุบหนอไปมันอาจจะ สม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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  ดับวุบลงไปจำได้ สังเกตเบิ่งมันสิดับไปตอนพองหรือตอนยุบ อันนี้คือหลักสั้นๆแต่ว่า คนมันล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน